จะเปลี่ยนปืนไปไหนนะ
เออที่เย็นอยู่แล้ว อืม
ชี้ฮี
หลักการเหมือนเดิม
กระทะ
แต่รอบนี้ อืม ขอตา <laughs> เอ้ยอย่าลืมแมกนัมด้วยแมกนัม กระดาษพระแมกนัม
เนี่ย
คุณจับความร้อน หัวกระสุน กระสุนเก็บเสียง
ที่จับ
เอายาเรื่อยๆเอายาเลย เอายา เอาหุ่นเชิดมาด้วย โอเห็ด เอายาสูบมา
เอาเตรียมยาเดียวเนาะ
ไปละ ว้ายช้าไอเต่า
นี่มาดูถูกกล้องเดี๋ยวโตตบนี่ไงนะเอกโอตบเลยกูตบเอกโอเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เริ่มมาก็เกิดไอ้เหี้ยนะ เอ้า เปิดก่อน
ไปเนี่ย ไป
เล่นมันไม่ยอมกระโดดยิง
เดี๋ยวกูรอไปนึงเดี๋ยวกูไปเอาปืนก่อน
ระหว่าง ระหว่างเอ็กไทยกับกูใครฉลาดกว่ากัน
มาปืนนี่แหละ
เขาต้องใช้คริสของมาริโอแล้ว
มาละกูเข้ามาละกู
แต่ที่เท่าสังเกต
กูเข้ามาเล่นแล้ว
แม่งก็ไม่ยอมกระโดดยิง
ไอ้เหี้ยมาถึงยิงเลยอ่ะดูดิ เออโอ้ยได้ไปสองร้อย
หน้านี้
เอกโอยิงกู
กูไม่ได้ ยิงเปล่ากู ยิงกูเหรอใช่เปล่า
มึงยิงกูก่อนเอกโอกูเห็น
กูไม่ได้ยิงมึงเลย
กูเห็นทำไมมีชื่อมึงอ่ะ
อย่ามั่ว อย่ามั่วอย่ามั่ว
เก็บหนึ่ง เฟเดนเฮลเฟเดนเฮด
ไซเลนพิก ไซเลนพิก แตก
จานอย่างฮะมึงยิงกู
เพราะกูเก็บมึงครั้งแรกอะ
เอ้ามึงยังไม่ยิงกูยังไม่ทันยิงไอโอเลย
วิ่งสู่ วิ่งสู่ มันก็มีกติกาอยู่กติกาก็คือฆ่ากันเองได้ กล้องก็เคยบอกแล้ว วิ่งสู่กัญชา สูบบ้องกัญชานี่มันดี ดีต่อไต
จะ
<laughs> กัญชาว่าเลยว่ามันดีต่อไต
เป็นชาวบ้านในเกินนะ
กัญชามันดีต่อไตมันดีต่อไต ดีต่อชีวิตกับคุณก็จะดี ทุกชั่วนิรันดร์
ไอโอมันชอบเสือกยิงว่ะ
ว้าวแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว ใครวะ ไอ้
กี่ขีดได้ไอ้ตบใจ
เจอกล้องเจอ ว้าวเจอกล้องแล้ว ใครวะ
เพื่อนมึงไง ไอ้คนคนอื่นยิง
คนอีกคนอีก
โอ้ย
เจอมึงเหรอ เจอมึงเหรอ เมื่อกี้มึงก็ฆ่ากูไปหยกๆนะ
โอ้เกือบตาย
ฟักฟักเกอร์ฟักเกอร์ <laughs> สักเกอร์
โอ้เอ็กก็เกือบตาย
ฟักเกอร์ใช่
แล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือเดียว
อยากตายวะ
เอาเด็มาเด็ เราเดี๋ยวขอเก็บไอ้นี่ก่อน
โอ้ โมง
โอ้ยไปปืนพกตายกับปืนพกเลย
อุ้ยมีซอง เอ้ากูหิวนะเว้ย
ยิงไป
แก้แค้นแก้แค้น มันอยู่ในหลังโอ้นี่ แก้แค้นกันเหรอ ไม่มีทางหรอกนะเจอเอ็กละเออ
แตก
มึงไม่ได้เก็บกู
เอาคืนบ้าง
ไอ้ห่ามึงเอ็กเก็บกู แต่กูเก็บสี่คิวเอ็ก
ไอสัตว์ sniper
โหดจังครับ โหดจังครับ ตี
เฮ้ยเฮ้ย
แตก
อ้าวกูใส่ยิงให้เกือบตายไอ้สัตว์เอ้ย
จุ๊บ
กูโดนกูปืนนี้อยู่
ว้าเจอแล้ว แตกเอ้ย แตก แตกหลายคิวเนี่ย
หนีแตกหนึ่ง
กันหลังไว้ก่อน
เพื่อนแตกเลย
อู้จุดนี้ดีว่ะ
เพื่อนแตกเลยอะ
เห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่า กูจะกำลังฆ่าเอ็กอยู่ตอนนี้ เห็นกูเปล่าเอ็ก เขาเรียกว่าหลบจุ๊บ มันคือการหลบจุ๊บ
กูแค่เล่นให้กูแล้วค่อยพูด
นี่แหละ
โอ้ย
ว่าไหร่มันจะเจอคนรูเยอะๆเนี่ยเอ็กเอ็กกล้องเก็บได้กี่คิว
ไม่บอก
ไม่บอก
สิบตัวสิบคิวละ
อืม
เดี๋ยวมันลงกูไง
กูน้อยเกินไปใช่ไหม
กูสามคิวเอง
อย่าโกหกกูนะเว้ย
เฮียโง่ยิงกูอย่างเดียว
ฮะใครยิง
กูเก็บตั้งหลายคิวเออเก็บตั้งหกคิว อืม เราจะไปตายโง่ๆด้วยโหนสลิง
เอื้อ
นี่นี่นี่
จบแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้กูเห็นไอ้โอกูเห็นไอ้โอยิงกล้องอ่ะ
ฝากอีกคนนึง
อุ้ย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 นี่มันนี่มันกวนตีน
เชี่ยโอ้ชอบลุมกู
โอ้โห รู้กันหมดเต็มเต็ม
เก็บหนึ่ง
โอ้โหกูยังไม่ทันทำเลย
แตกหนึ่ง
ไอ้เก็บได้กี่คิวแล้ว
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอฮะ มึงหาเรื่องกูไหนโอ้มึงหาเรื่องกูแล้วโอ้
ห้าคิวจ้ะ
เออ
ว้าว โอ้โหน้อยจังครับ
ก็โอ้ลงแต่กูมาเสือกไอ้โอ้ชอบดามเสือก
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไอ้นี่มันกับกู ไอ้เหี้ย
พ่ออีก
ฮะคูณสิบเอ็ด
พ่ออีก นั่นน่ะ
นี่ไง
อ่า
เก็บ skill ได้ล่ะ ชอบลุมกูป่ะไอ้พวกนี้มันชอบลุมกู
มึงไงลุมกูไอ้โอ้
ไอ้พวกที่มันชอบลุมกูเนี่ย
มึงไงลุมกูมีหลักฐานคลิปกูเห็นกูมีหลักฐาน
ไอ้พวกนี้มันลุมกูอ่ะ
เอื้อ
ไอ้พวกนี้มันลุมกู
เก็บก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอ
ไม่ไม่ใช่เอ็กนะไอ้เหี้ยเอ็กไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ็กนะ อ่ะกูจับความร้อนได้ละ จับความร้อนได้ว่ามันเจอศัตรู
อืมเอาว่าศัตรู
ปืนจากความร้อน มาเต็มเลย หิวก่อนหิวก่อนอย่าใจเย็นๆ
ครับเรื่องเรื่องเรื่อง
มีคนเข้าเซิร์ฟมาเสือก
ตอนเพียงสองกระบอกก็ยังดี
ทด
ได้ ไอ้หนัง ไอ้หนัง
โอ้ไม่ตาย ไม่ไหว ไม่ไหวอยากเห็น
หน้าตาหล่อเหลาไหม
ตั้งนานได้กล้อง กูถ่ายตั้งนานแล้ว
ปืนจากความร้อน จับความปืนจากความร้อนได้ดี นี่ หลบเก่งเหมือนกันนะ นี่ รู้สึกว่า ไอ้พวกนี้มันจะลุมกูนี่เนี่ย อุ๊ยอุ๊ยไปแล้วครับไปแล้วครับหัวตามตัวร้อน เอ๊ะเดี๋ยวแน่โดน อย่างเงี้ยเป็นเงี้ย เอ็กเอ็กเก็บกี่คิว
สิบ
สิบสาม ไอ้พวกนี้มันก็มันแต่กูอะ ลุมบ่อยมากใช่ไหมได้นี่เจอลุมบ่อยมาก แล้วก็ใช้ทริคของเจอรี่สักหน่อย เนี่ยพ่อยาสูบ ของกู พ่อยาสูบ แค่นี้เหรอ ดีเอ็กไม่ได้เก็บ
โอ้ยเหี้ยใครยิงวะ
ได้เมื่อกี้แค่อ่อนให้เอ็กนิดนึง
อ่อนตรงไหนมึงอ่อนตั้งนานแล้ว มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะเล่นใช้กำลังตั้งนานแล้ว
มึงมาเล่นทำไม คนคนแรกเขาก็อ่อนแอ ได้กูด่ากูด่ากูเหรอ
อ้าว
แตก
กูว่าอยู่โอ้กูใส่เสื้อสีแดงกูรู้แล้วสีแดงพี่อยู่
เออ เออว่ะเฮ้ยไหนอ่ะจริงเหรอ
เออมันใส่เสื้อสีแดง
เออกูแปลกว่ะ
กูหา
ใส่เสื้อใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ใส่หมวกสีดำ เป็นหมวกเออ
มึงฆ่ากูกูรู้เนี่ยกูจำได้ละ
ชาวเหมืองอะหมวกชาวเหมือง
มึงไงโอ้กูเห็นละ
เก็บตั้งหลายคิวนะเอ็กเก็บกี่คิว
อ๋อสิบห้าแล้ว
กูก็สิบห้า
สิบหก
ทำไมกูน้อยจังวะ
เออ
สิบเจ็ดสิบหก เอาจริงนะรอบนี้เอาจริง เราอยู่ตรงที่เลย
เก็บแล้ว
อย่าขึ้นไปบ่อนดิ ตายบ่ายตายง่ายเล่นยาก
ตายง่ายเกินไป
ไปพวกนี้มันอ่อนให้เปล่า
ที่หัวมันอ่อน
เอ็กมันเอ็กมันมีซองสิ
ไอ้เกียร์สัตว์
แต่เอ็กมันมีซองรัวกระสุนเยอะเลย
กระป๋องยี่ส่วนยี่สิบนัด
กูกระโดดยิงไม่ทันล็อกเป้าให้ทัน
โอ้โอ้กับเอ็กพร้อมกัน
รู้สึกว่าไอ้เอ็กมันเล่นขี้โกง มันชอบเล่นดัก
ใช่ ใช่ทำไมกูหมั่นไส้แล้ว
อ่ะเอาจริงเลย
จะเอาคืนไงมึงยิงกูหลายรอบกูหลักฐานในคลิปเต็มเต็ม
อืมมันชอบเล่นกูวะเล่นแต่กู รู้สึกว่ากู
ไอ้สัตว์
ไม่แค้นใครมานะเว้ย ผมก็เล่นยากเลย
ไอ้สัตว์
ก็รู้สึกว่ามันลุมกูบ่อยวะ
ไอ้เหี้ยโดนลุมเลย
อันนี้กูเก็บแต้มน้อยนะ ไอเอฟมันนำกูละยี่สิบแน่เลย
ยี่สิบตัวละ
ไอ้กูแค่สิบหกเองทำอะไรนะ มันลุมแต่กูนั่นแหละ เกิดมันไม่ลุมกูนะ กูกูชนะไปนานแล้ว
ว่า
นะ ไอ้แม่งล้านคิวเหรอ ล้านคิวนะ
กูสิบสองละสิบสองเดียว
ไอ้สัตว์
ล้านคิว
สิบสองด้วย
สมิงโก้เข้าใจไหมครับสมิงโก้
เออเออจะไปแล้ว ไม่ไม่มีการนะโอ้ห้ามยิงก่อน ครับ
ไอเอ็กมันมีกระซองรัว ไอไอเอ็กไอเฮียเอ็กมันมี skin
ใช่ทำไม
ได้เป็นไง
ผมโอ้ไม่มี
ได้ ก็กูกูเพิ่งเล่นมาแหละ
ไม่ใช่สกีเธอ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพิ่ม damage นิดหนึ่งกล้องเนาะจริง
มึงบวก damage ไปล่ะ
เออนี่ไง
มึงบวก damage
<laughs> ระวังอะไอโอข้างหลัง <laughs> เอาไปเจโอดีกว่า
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะออกก่อนได้ไหม
กูไม่ใช่โออ้าว
ออกแป๊บนึง
เก็บ
ออกแป๊บนึงนะไปใช้ซอง แบบ
กระสุนสิน้ำเลย
อันยาวสินะสีม่วง
ใช่ไหมได้เอาคืนบ้าง
<laughs>
มันเป็นสายแค่ซองเดียว ไม่สายซอง
เจ็บวะโอ้เก็บเยอะนะ โอ้ยเต็มเต็มเลย
สายซองเว้ย สายซอง แค่นั้นเลย ไปเทพแสงซองมาแล้ว
เทพเสร็จซองมันนะ
ระวังด้วย
เทพตอนไหน
เทพขี้โม้
เทพตอแหลพ่อมึงเนี่ย
ขี้โม้เกินนะขี้โม้ขี้โม้อะ
เฮ้ยไอโอ
ไอ้ไอ้ก็เก็บอยู่เยอะ ก็เก็บอยู่นั่นแหละ
สิบหกเอ้ยสิบสี่ละ
เออของกูยี่สิบ
อุ้ย เยอะ
ไอ้เหี้ยกูกูเก็บของโอได้อะ ทำไมมีโอกันนะ
เอ้าแม่ ได้
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้จะเอากู
เจอละ
รอบนี้กูทำไมกูอ่อนโออะ เนาะ
กูเนี่ยนะออนให้
เปล่า มึงไม่มึงกูไม่ไว้ใจโอ
อะไรนะอะไรนะ กูไม่มีซองเลยว่ะ กูไม่มีปืนใช้เลย
เย่
ไอ้เหี้ยอะไร
ได้ได้ ไอเอ็กซ์มันเล่นซองแบบไหนมันก็เลยเก่งขึ้น
ใช่ยิงขนาดนี้
ทำไมเอ็กซ์ไม่ใช้ซองพกอ่ะ
กูก็
ยิง
แล้วแต่คนแนะนำ
ยิงดีกว่าด้วย ว้ายนะ
ไม่เอา
ว้ายขี้ขาด
ตอนนี้ถึงนะ อันนั้นไม่เกี่ยวนะ
อ๋อถึงเกี่ยวไม่เกี่ยวกูก็นำไปไกลได้
โอ้คิก
เด็กตู่
นำใคร นำใคร ตอนตายพวกมึงได้ได้ดูคิวกูบ้างไหม
เออกูเห็นได้ก็เจ็ดสิบ เมื่อกี้แอบเล่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ ฆ่าโอไปสองตัวแค่นั้น ถามโอเลยจริงไหม
ไอเอ็กเก็บ
มีใครกล้าใช้มีดกับกูไหม
เอามาดิมา มาฮิวก่อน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 
ไอโต้เหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยฆ่ากู
ฮิวก่อนโอ้
ไอโอบอกใช้มีด
ขอเก็บสักที